ค่ะ
ปกติแล้วเป็นเป็นคนที่แพ้สเปคแบบไหนคะ
อืม
ถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนน่ะหนูจะชอบคนที่ คนที่
ค่ะ
ปกติแล้วเป็นเป็นคนที่แพ้สเปคแบบไหนคะ
อืม
ที่รู้สึกว่าแหมถ้าอย่างนี้ที่ไรปั๊บหนึ่งมันเป็นจุดอ่อนของน้องจังเลย
อืม
เอ่อถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนน่ะหนูจะชอบคนที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นคนมีเสน่ห์เนี่ยต้องได้เจอตัวจริง
ค่ะ
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นหนูก็จะเป็นคนที่ไม่ได้อินกับโลกโซเชียลมากในการที่จะ
อืม อืม
ในตอนนี้นะทัก
ค่ะ
อ่า
จีบกันว่าแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีก็จะไม่ค่อยได้ตอบหรือคุยแชทเท่าไหร่แต่
อืม อืม
ค่ะ
เราจะชอบคนที่เราได้เจอที่ทำงานหรือได้เจอเวลาที่ออกไปข้างนอกไปเที่ยว
อ
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ย
ืม
อืม
พอเราเห็นคนนี้มีเสน่ห์แล้วเฮ้ยอยากอยากคุยอยากอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็แต่ถ้าเป็นรูปลักษณ์ภายนอกคือจะชอบคนฟันสวย
อา
แค่นั้น
ชอบคนฟันสวยคือต้องดูตอนยิ้มเลยนะ
อืม ใช่
ใช่เพราะว่าหนูจะเป็นคนที่เวลาใครพูดสมมติว่าเป็น
ค่ะ
first impression คือจะชอบมองฟันอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วต้องเป็นยิ้มแบบยิงฟันด้วยนะ
ใช่เพราะว่า
ถ้าเป็นอมยิ้มเฉยๆก็คือมองไม่เห็นฟัน
<laughs>
ต้องยิ้มแบบยิงฟันเลย มองฟันฉันแล้วตอนนี้แหละ
นั่นสิ ใครจะไปรู้ว่าเธอมีเสน่ห์ตรงฟันของเธอนะจ๊ะ
<laughs> อิงฟ้ามองฟันฉันแล้วอืม
จริงๆหนูเป็นคนที่ชอบชอบชอบ
<laughs> อืมเข้าใจอืม
เออเออทำไม
อืมอืม
ดู
ล่ะคะทำไมถึงรู้สึกว่ามีเสน่ห์กับการที่แบบเธอดูแลฟันดีจังเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ใช่หนูมีความรู้สึกว่ามันคนฟันสวยเวลาพูดเวลายิ้มมันมีเสน่ห์
อืมอืม
อ่
ใช่
ค่ะอืม
า
ใช่ค่ะ
ซึ่งต่อไปนี้ใครเจออิงฟ้าเดินผ่านไปผ่านมาเจออิงฟ้ายิงฟันเลยนะคะอย่าเพิ่งทักกันอะไรกันยิงฟันใส่อิงฟ้าก่อน
ช่วย นะคะ ใช่ใช่ให้ให้ยิ้มแบบว่าโลกแบบโลกสว่างเลยนะคือต้องยิ้มให้ให้กว้างที่สุดเลย
กว้างที่สุด อืม
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอุปนิสัยล่ะคะ
อืม
จะชอบคนเอ่อเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
อืมอืม
อืม
ชอบความแบบว่าแรกๆเป็นยังไง
ค่ะ
ณตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยก็จะแพ้คนที่ใส่ใจเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็จริงใจไม่โกหกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ที่ผ่านมามีความสัมพันธ์หรือว่าเป็นแฟนหรือคบกันนานมากไหมคะแต่ละ
ค่ะ
นาน
คน
นานสุดหนูก็ว่าน่าจะสี่ปีอะ
อ
อืมอืม
อืมื
ม
อืม
สี่ปีนี่ก็สะบักสะบอมอยู่พอสมควร
อื
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ม
รักๆเลิกๆอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วเวลาที่เราอกหักเวลาที่อกหักเราใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะฟื้นฟูตัวเองเป็นอิงฟ้าที่มีแรงกลับมาแล้วค่ะ
อืม อืม
อืมก็ไม่นานนะหนูเป็นคนที่เอ่อเหมือนเหมือนถ้ามันสุดอะ
อืม ค่ะ
ถ้าสุดแล้วนั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่าคือฉันทำใจได้แล้ว
อ่าอ่า
ค่ะ
ก็คือ
อ๋อ
อืม
พอแล้ว
คือการที่จะปล่อยมือใครสักคนหนึ่งเนี่ยฉันจับแน่นมากแม้ว่าตอนนั้นฉันจะสะบักสะบอมขนาดไหน
ค่ะ
ใช
อืม
ก็ตาม
่ใช่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามฉันปล่อยมือแล้ว
ถ้าเมื่อไหร่ที่ปล่อยมือแล้วก็คือต่อให้มาง้อให้ตายไงก็คือไม่เอา
ทุกคนคะคุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะคะ